ขายาวขายาวอีกทีนะ สวัสดีครับ สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปีโป้ปั่นนะฮะจากทางซักเอลากาสุยโอนะฮะ ก็ คอนเทนต์นี้เป็นคอนเทนต์ที่เราคิดเพิ่งคิดขึ้นมาว่า เราจะปั่นจักรยานกันนะฮะโดยใช้รถพับนะครับผมทั้งหมดเลยตอนนี้ในแก๊งเรามีประมาณเกือบ 10 คันแล้วตอนนี้นะครับสมาชิกเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับก็เลยทำคอนเทนต์ ง่ายๆครับปั่นไปกินไปนะฮะง่ายๆดีครับ
ไปกิน
ปั่นเพื่อไปกินคือไม่ใช่ปั่นไปกินนะคือปั่นเสร็จแล้วค่อยไปกินนะฮะก็เป็นคอนเทนต์ง่ายๆนะครับก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับจากลาก้าซีโร่ครับรายการหมายชื่อปีโป้ปั่นนะครับ เน้นความหลากสีนะคือเป็นการแชร์ เกี่ยวกับประสบการณ์การปั่นนะว่าใครเคยปั่นที่ไหนมา หรือว่าใครเคยไปซื้อจักรยานที่ร้านไหนมาถูกๆสวยๆก็อยากให้ทุกคนแนะนำนะฮะว่าร้านนี้ดีร้านนี้ดีพี่แล้วปั่นที่จังหวัดไหนดีกว่าอะไรเงี้ยก็แนะนำกันมาได้นะครับ เราจะไปตามปั่นทุกที่เลยฮะปีโป้ปั่นนะครับ ของเรานี่ครับหัวหน้าแก๊ง เป็นคอนเทนต์ใหม่ EP นี้เป็น EP แรกนะฮะซึ่ง จริงๆเราก็ปั่นมาแล้ว10 วันนะก็จะมีหลายคลิป หลายสถานการณ์ให้ดูนะครับไปเราไปดูกันเลยนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ไป ดีครับค่อยๆไปครับ ถือว่าเพิ่งเริ่มครับปีโป้ปั่นเราเนี่ยก็ดีครับ นี่ข้างหน้าคือก๊อตครับน้องก๊อตข้างหลังนี่คือพี่เจตนะฮะ นี่คือผู้นำการเทรนจักรยานพับนะฮะเข้ามาในกลุ่มนะฮะ เป็นวิชาคนโตสุดของกลุ่มนะตอนนี้ นี่ฮะเลยบอกครับ นี่คือคนคิดชีพปีโป้ปั่นนะกินน้ำก่อนนะ
พี่เจกี่กิโลแล้วพี่เจนอ่ะ
5 โล 6 โลได้ มาครับหัวหน้าปั่นครับ ตอนนี้นะครับผมได้ทดลองปั่นจักรยานอีกคันหนึ่งที่รุ่นพี่ที่เจอที่เพิ่งปั่นนะคันละแสนนะฮะซึ่งยี่ห้อโมเมนตัมครับมาดูกันเลยนะฮะ นี่ครับเฟรมโครงถักครับโมเมนตัม ของแพงต้องอย่างนี้ครับดูดีครับเห็นดุมดูเลดด้วย ตีนผีดูเลด จานปั่นขาปั่นดูเลดครับ พร้อมที่ล็อกคีดนะฮะมาพบเลยมันได้พร้อม My Cat Eye ใช่ป่ะ 1 2ว้าย มาดีดิน้องเต้นดิเต้นดิเต้นเลย ตอนนี้เราก็ตอนเช้าปั่นเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็มาลงอาหารนะตรงศรีธัญญา ตอนนี้ก็กินกันนะ
มากินอเมริกาโน่
นี่สมาคม นี่ครับคาเฟ่คอฟฟี่
ปั่นมากิน ปั่นมากิน
วันนี้ตอนเช้าคงจบทริปแค่นี้ฮะเดี๋ยวไปดูทริปกลางคืนกันนะครับว่าเป็นไง นี่คือความเหน็ดเหนื่อยของปีโป้ปั่นนะที่ต้องยกรถขึ้น รถไฟฟ้าไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะแข็งแรงว่ะ ฮะ นี่คือความลำบากของการปั่นจักรยานข้ามแดนนะ นะ <laughs> ทำทุกอย่างเพื่อปั่นจักรยาน มาเร็วน้องมาเร็ว ตอนนี้ถึงซอยแล้วฮะถึงบ้านแล้ว เฮ้ย เฮ้ยท่าดีนี่หว่า ท่าดีท่าดี ท่าดีท่าดี ผิดข้างผิดข้างผิดข้าง เฮ้ยผิดข้างผิดข้างใช่ไหมเนี่ย ฮะไปแล้วแล้ว นิกเกมมานิก รอใครรออันใช่ปะ เดี๋ยวเจอที่ร้านเด้อน้อง
ไปกินปีเป้า
หิวหิวโมหิว ฮัลโหลตอนนี้ปีโป้ปั่นได้ถึงร้านน้ำสดนะฮะปั่นเสร็จ
หลงค่ะ
หลงค่ะ
หลง
มาหก
แก๊งเดียวกันแต่แค่คนละทาง
<laughs> มาหกคันไป3ทางนะ <laughs> โอเคตอนนี้เราไปกิน นมสดตรงนี้ก็ห้ามนั่งเนาะแล้วก็กินได้4 ทุ่มนะวันนี้เรามากินมนกันนะครับโอเคไปเสร็จไปกินปลาหมึกเยาวราชต่อ โอ้
กำลังอร่อยเลย
<laughs> อ่ะได้เดี๋ยวฟังแล้วเดี๋ยวไปเอานะครับอ่ะเดี๋ยวให้ถ่ายต่อเลย ไปข้างนอกกัน ตอนนี้เขาเลิกเยอะแล้วไป
เดี๋ยวอันยังไม่มา
รออันก่อนรออัน
เอ๊ะ ข้างหลังนั่นคืออะไรอ่ะ <laughs> ทำไมยิ้มรอเลยอ่ะยังไม่ทันได้หันกล้องไปเลย
ไปดิ
โอ้
ไป ไม่รู้นะ ตอนนี้มาถึงเยาวราชแล้วก็วาเว วาเวมาก ตอนนี้ไม่รู้จะอะไรเลย หาก่อน
ยังร้อนอยู่
คนตัดต่อนะตอนนี้ แห้งฮะแห้งแห้งแห้งจริงงานแห้ง เยาวราชแห้ง ไปปุ๋ยไปปุ๋ย
ค่ะค่ะ มันร้อน
ปุ๋ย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 
ผู้อดกินนั่นไง
ปุ๋ยปุ๋ย ตอนนี้ก็จะ
แต่ที่เอารถมานั่งตรงนี้
ไม่ได้ไม่ได้ตอนนี้ขอตอนนี้เส้นเยาวราชก็เปิดร้านเดียววันจันทร์มาแจ็คพอตครับ
ถามว่าเอาอะไรไหม
อัน ไม่ได้กินละ
แล้วก็บอกให้สั่งถ้วยเดียวนะ
ไม่มาว่ะ มาว่ะมาว่ะ
ไม่ได้กินละสั่งเพิ่มเลยอีกถ้วยนึง
คือน้ำลายอ่ะ
เราต้องไปกินอะไรต่อไหมอ่ะ ทำไมเขาจะได้
อันนี้ถ้าพูดนี่มันกินหมดแล้วนะ
ก็ขับไปเรื่อยๆเจออะไรก็กินได้หมด เช้าอ่ะ
เขาเรียกก๋วยจั๊บโรงหนังไม่เจ็ด โอ้โห ไหน กินเถอะกินเถอะกินเถอะ โอ้ชีวิตน่าสงสารลำเค็ญลำเค็ญ ลำเค็ญ ลำเค็ญลำเค็ญ ตอนนี้ก็อิ่มก๋วยจั๊บเรียบร้อยแล้วฮะนี่ ไอ้ที่มาด้วยนี่หว่า โอเคตอนนี้ก็ ครบแก๊งแล้วเดี๋ยวจะหาอะไรกินต่อนะครับตอนนี้เยาวราชจบแล้วเดี๋ยวหาอะไรกินต่อนะครับ ภาระภาระ ภาระภาระ ไอ้นะไอ้นะ
ไปแล้ว
ตอนนี้นะฮะจากเยาวราชแล้วก็มาอยู่ที่บัวลอยปริญญานะฮะตรงถนน
เยาวราชมาสามย่าน
มาสามย่านหรือว่าถนนบรรทัดทองเนาะ นี่ครับย่านนี้คือคืนยังคืนอยู่ฮะตอนคืน จักรยานนะฮะจะซื้อมาคา20,000นะแต่เรากินคนละ200,000นะฮะตอนนี้ เนี่ยจบอันนี้จบที่ด้วยนะบัวลอยน้ำขิงใช่ไหม
บัวลอยน้ำขิง แล้วก็ แกะก๊วย
อันนี้วันนี้คือน้องเป๋ first trip ฮะ first trip ฮะ วันนี้จบทริปแล้วนะกลับบ้านนะครับ
บ้านเอ็ม
บ้านอี
บ้
คุณตัวกลับบ้านแล้ว โอเคไว้เจอกันทริปหน้าจะบอก แฟนๆปีโป้ปั่นหน่อย
เจอกันคลิปหน้านะครับ
ปีโป้ปั่น
คลิปนี้อิ่มแล้วครับ
พี่ทำมือทำปีโป้ปั่นดิปีโป้ปั่น
ปีโป้ปั่น
ปีโป้ปั่นนั่นแหละ ทำปีโป้ปั่นดิปีโป้ปั่นนะปีโป้ปั่นกบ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 